เอชุติมาชอบกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ใช่ใช่
แล้วก็ต้องใส่
จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะผงกะหรี่เนี่ย อาจารย์เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่เป็นไร
อาจารย์มันกระเด็นขึ้นมาทำไงล่ะ
ไม่กระเด็นไปผัด
ว้ายอาจารย์มันกระเด็นแล้วอาจารย์เอาไปก่อนอาจารย์เอาตรงนี้ก่อน
ฉันมีอะไรอยากจะถามฉันกลัวเธอโกรธ
อีกแล้ว
เธอรู้สึกอะไร
อันเนี้ยชอบนอกสคริปต์ตลอดตั้งกี่รายการแล้วเนี่ยอาจารย์อย่าเล่นเมาส์มอยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ไม่ นอกสคริปต์ไม่นอกไม่ฉันอยาก พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการยิ่งสุขสโมสรเป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้เลยคุณผู้ชมวันนี้แขกรับเชิญของเราจะเป็นใครคุณผู้ชมเดียนไม่อยากพูดไก่เริ่มเขียวแล้วปลาหมึกก็ไก่เน่าผักก็เหี่ยวหมดเลยอ่ะ ฉันไม่คิดเลยอ่ะ ว่าแขกจะเทขนาดนี้เลทไป 3-4 ชั่วโมง
สวัสดีค่ะโอ้
แขกรับเชิญของเราค่ะเอชุติมานายนานางสาวไทยปีพ.ศ.
ย 2530ค่ะสวัสดีค่ะ
เดียนยังไม่ได้เกิดค่ะ
ใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
ฉันได้ข่าวมาว่าเอชุติมาชอบกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ใช่ใช่
แล้วก็ต้องใส่
ผงอะไรคะวันนี้มีผงอะไรคะจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะผงกะหรี่เนี่ย
อาใส่ค่ะเดี๋ยวเอมายืนตรงนี้เดี๋ยวจะ
อุ้ย อาจารย์ให้หนูทำเองเหรอน้ำมันกระเด็นปะล่ะ
ไม่จะจับไม่ฉันช่วยดูไม่กระเด็น
อาจารย์แน่ใจปะ
แน่ใจ
อาจารย์เอามาผิดคนปะเนี่ยอาจารย์
ไม่ อาจับ
จับยังไงจับอย่างนี้เหรอ
อาจับอย่างนี้ก็เอามือจับโอเค
จับแม่นๆ
แม่นแม่นค่ะ
แล้วก็เรียกมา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 
ไหนเอขายของก่อนสมมติกำลังจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ ตาก๋วยเตี๋ยวไก่มาแล้วก๋วยเตี๋ยวไก่นะอาจารย์ไก่จุดก่อนมาแล้วนะ
เรียนว่าลูกค้าหนีค่ะเต้นขนาดนี้นะคะ
แล้วไงต่ออาจารย์แล้วมันร้อนแล้วไงต่อ
อ่ะ เอามือจับสิจับตรงนั้น
โอ้ยอาจารย์ไม่ต้องกันอย่างนี้เวลาหน้าอาจารย์จะไม่ต้องกระเด็นอาจารย์
เป็นคนกลัวน้ำมันกลัวไฟกลัวทุกอย่างไม่เข้าใจเลย
อ้าว อาจารย์แล้วมันจะไหม้มันนะโอ้ยอาจารย์เดี๋ยวก่อนสิ
ไม่ไหม้หรอก ผัดไปผัดไป
อาจารย์
ไม่เป็นไร
มันกระเด็นขึ้นมาทำไงล่ะ
ไม่กระเด็น
อาจารย์รู้ได้ยังไงอ่ะ
รู้ฉันทำอยู่
โอ้ยอาจารย์เดี๋ยวก่อนสิ
เอ๊กลัวมากขนาดนี้เลยเหรอ
หนูก็ใช่เอ็มคนไม่ทำอาหารเลย อาจารย์แล้วจับตะกี้จับตะหลิวถูกไหมน่ะ
นั่นน่ะทำอย่างเงี้ยถูกผัดไปผัด
ว้ายอาจารย์มันกระเด็นแล้ว
ไป
อาจารย์เอาไปก่อนอาจารย์เอาตรงนี้ก่อนอาจารย์มันสุกก่อน
เอ๊ะทำต่อ
อาจารย์มันไหม้
ทำให้เสร็จ
อาจารย์เดี๋ยวมันไหม้
อุ๊ยตายแล้ว
นี่เวลาทำกับแม่นะแม่สอนฮะเอาฝาหม้ออาจารย์ฝาหม้ออย่างเงี้ยค่ะระบังเงี้ยค่ะ
<laughs> เป็นบังเกอร์สักขนาดนั้น
ใส่ถุงมือด้วยค่ะ
ไม่ต้องค่ะเอาปลาหมึก
อุ้ย
มีน้ำนะเอ๊ะมันจะกระเด็นถือจานไปบังไว้สิ
จริงเหรอน้ำกระเด็นจริงเหรออาจารย์
จริงนี่ไง
แล้วปลาหมึกผัดนานไหมอาจารย์กว่าจะสุก
นี่ ผักก่อนผักให้น้ำมันแห้งๆก่อนไม่คิดไม่ฝันเลยทำไมกลัวกลัวอะไรกันขนาดนี้
เห็นไหมอาจารย์บอกแล้วเชิญมาผิดคนหนูบอกแต่แรกแล้วตอนเขาติดต่อมาหนูบอกแล้วว่าไม่เป็นเลยนะกับข้าวเนี่ยอ๋ออาจารย์
อันนี้ไงใส่ก๋วยเตี๋ยวลงไปแล้วก็ผัด ถ้าไฟแรงๆนะก๋วยเตี๋ยวคั่วก็ต้องหอม
อ๋อเข้าใจแล้วไอ้อย่างเงี้ยหนูไม่กลัวแล้วน้ำมันไม่มีแล้ว
อ่ะทิ้งไปเราก็ยืนคุยกันไปไม่ต้องสน
จริงเหรออาจารย์แล้วมันไม่ไหม้เหรอคะ
ปล่อยมันสิมันต้องไหม้มันถึงจะหอมอร่อย
ต้องไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้อ่ะ
ไม่ไหม้เลย
ไม่ไหม้
คือไม่ไหม้แล้วจะกินยังไง
มันก็คือต้องไม่ไหม้มันถึงจะหอมเธอเข้าใจไหม
ไม่ไหม้แล้วมันจะกินอร่อยยังไงอาจารย์น้ำมันไม่ไหม้
<laughs> โกยไปก่อนมุมหนึ่งแบบนี้
เพื่อ ใส่ไข่แน่ๆเลย
ใช่
ไข่เทพเลยคะ
เราต้องใส่ไข่ลงไป
แล้วเราต้องยีไหมอาจารย์ไข่
ไม่ยี
เอาเหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวไข่แตก
จริงเหรอ
โกยมา
อ๋อโกยลงมาอย่างนี้เหรออาจารย์
ใช่เริ่มติดกระทะแล้วนะ
อืม
จะไม่รอดแล้วนะ
จริงเหรอไข่ตายแล้ว
ใช่ อ่ะ ซอสปรุงรสนิดนึงใช่ไหมนี่ซอสปรุงรสไม่ได้ใส่อะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยอ่ะใช่ไม่ใช่เค็มๆก็ไม่เป็นไร
เป็นอาจารย์สอนด้านที่จริงมา
<laughs>
สูตรตัวเองเองแล้วเนี่ยแล้วนี่น้ำปลาใส่เยอะไหม
ไม่เป็นไร ใส่ไปแล้วไม่ต้องละนั่นน้ำมันงานิดนึงใส่ไปใส่ไป
ใส่เยอะไหม อ๋อมันงาใส่นิดเดียว นิดเดียวเหรอคะ
ใส่เทเลยเทเลยไม่เป็นไร
ไม่ก็อาจารย์นิดเดียวอ่ะ
ใช่ใช่
อ่ะนิดเดียว ก็อาจารย์พูดนิดเดียว
กระเด็น
อาจารย์อย่าสิแค่นี้เหรอคะ
<laughs> พอ
ทำไม เราต้องใส่น้ำมันงาคะ
มันหอมงาเธอไม่ชอบเหรอกลิ่นน้ำมันงา
ชอบหอมจริงอ่ะอะไรต่อคะ
ใส่ผง
ผงอะไรคะ
<laughs>
ผงอันนี้จริงๆไม่ต้องเตรียมมาก็ได้ผงกะหรี่กะหรี่ลาลาลาเฮ้ยดูสิอาจารย์คลุกก่อนป่ะคะ
พอละพอละ
อาจารย์หนูอยากเล่นอ่ะ
เล่นไป
แล้วว่า
ไม่กระเด็นไม่กระเด็น
ไข่มันจะแตกไหมอาจารย์
แตกให้แตกๆไปเลยคุกๆไปใส่ตังใส่ลงไปหน่อยนะคะจะได้หอมๆแรงๆหน่อยสิขูดๆข้างล่างไหม้แล้วนะนั่นน่ะขูดๆอย่างนั้นน่ะหอมอร่อย
ขูดปั๊บกระเด็นไปถึงนู่นนะตากล้องนู่นน่ะพังหน้าพังพอดี อ๋อมันต้องไม่ไหม้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวก็ตักใส่จานได้มาเดี๋ยวฉันช่วยดูให้
อาจารย์ดีกว่าหนูคาดว่าจะทำเละเทะ
เดี๋ยวฉันไม่มั่นใจว่าเอจะชอบไหม แต่ปกติฉันเป็นคนไม่เคยต้องชิมเลยนะมือฉันเนี่ย
ทำหน้า ไงคะ ทำหน้าด้วยทำหน้าอย่างนี้ละอาหารของตัวเอง โรยทีหลัง
เอาละ
ผักโรยไหมอาจารย์ หนูชอบผักเอาไปหมดเลยนะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ
มาแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มาแล้วค่ะใส่ไปค่ะอาจารย์
ก๋วยเตี๋ยวปลาเอค่ะก๋วยเตี๋ยวปลาเอ
ไม่ใช่ปลาเอค่ะ ก๋วยเตี๋ยวพี่เอค่ะ
มาเอาจานมา
ปุ๊บนี่
โอ๊ยตายอุ๊ยเอเป็นคนตักอาหารลงจานแล้วดูน่ากินนะน่ากินมาก
<laughs> ลงจานเป็นสิ่งสำคัญแต่สิ่งสำคัญกว่าคือลงใจไปด้วยนะคะ มุกอะไรก็ไม่รู้มุก3 บาท5 บาทก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ฝีมือ
ค่ะ
เอ๊ค่ะ
<laughs> ช่างกล้านะประเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ คุณเอทานสิคะ
ตายอาจารย์กินยาไม่เขย่าขวดแน่เลยอาจารย์พูดจาเพราะมากเลยอ่ะคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยค่ะว่ามีมารยาทจริงๆสนิทกันมานานแล้วค่ะกับอาจารย์นะคะ
ไม่จริงใครพูดฉันไม่ได้ยืนยันว่าฉันสนิทนะเปล่านะคะเนี่ย
จะแบบ ไม่อ๋อเราไม่สนิทกันเลยใช่ไหม ค่ะงั้นก็ลาคุณผู้ชมก่อนค่ะ <laughs> กลับบ้านดีกว่า จริงๆวันนี้จะไปทำธุระที่ต่างจังหวัดด้วยนะ
ฉันรู้คุณผู้ชมคะเดียนเป็นคนชอบบังคับแขกอะค่ะจะไปไหนมาไหนไม่ได้ต้องมารายการเดียนก่อนชิมสิคะเอ๊ฉันจะบอกให้นะฉันตั้งใจมากฉันก็พยายามไปสืบเสาะจะแบบหลงไหลก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อะไรขนาดนี้
แต่เพื่ออาจารย์อ่ะ ใช่ ชอบ ใช่ชอบมากชอบมากชอบมาก
เธอชิมตรงเส้นก่อนว่าหอมถูกใจไหมแต่ที่อื่นก็จะผัดแบบกระทะไม่ไหม้แบบเกรียมๆถ้าเราอยู่บ้านเราคงผัดแบบเกรียมไม่ได้แต่ก็หอมอร่อย
ๆเดี๋ยวลองชิมก่อนนะ อันนี้เราต้องเป็นแบบสูตรพิเศษค่ะ สูตรพิเศษใส่ผงกะหรี่ค่ะนะคะ
เนาะ พอได้ไหม คือต้องพูดอย่างนี้นะเอ
<laughs>
ถ้าใครปากไม่ถึงอ่ะจะกินอะไรก็จะไม่อร่อยคนที่เขามีรสนิยมมาพอกินเสร็จเขาจะบอกอร่อย
พูดนำอีกนะกลัวจะว่าไม่อร่อย
<laughs> ถ้าจืดๆจะชอบรสไม่จัดมากก็โอใช่ไหมล่ะ
อืมใช่ใช่อร่อยค่ะ
หอมไหม
หอมมาก
มีกลิ่นผงกะหรี่นะ
ใช่รสหรอ
เหตุผลที่กลัวอะไรต่อมีอะไรกระเด็นไปหมดนั่นมันคืออะไร
ก็เด็กๆอะค่ะเคยตามแม่ไปดูนะแม่เขาทอดปลาเค็ม
เออ
แล้วก็ทอดเสร็จน้ำมันกระเด็นไอ้เราอยากช่วยไงมันก็กระเด็นโดนมือเป็นจุดๆๆแล้วแสบมากเลยอะ
เออ ตั้งแต่นั้น
กลัวน้ำมันค่ะ กลัวน้ำมันไปเลย
คุณผู้ชมคะจะเอาลูกหลานเข้าครัวเพื่อฝึกงานครัวต้องระมัดระวังเขาจะมีทัศนคติแบบกลัวฟืนกลัวไฟใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เอออ่ะกินไปเราคุยไปตอนนี้เธอทำอะไรอยู่บ้างเธอเปิดธุรกิจ
กลัวไปเลย เปิดบาร์โฮสทอมค่ะ
อ๋อเหรอ
อาจารย์เข้าใจไหมบาร์โฮส
อ่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเดียนคงต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะเดี๋ยวนี้ธุรกิจใหม่ๆเยอะแยะเกิดขึ้นเต็มไปหมดตามสมัยนิยม
ใช่ค่ะ
อ่ะลูกค้าจะต้องเป็นสุภาพสตร
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงค่ะเป็นผู้หญิงแล้วก็จริงๆผู้ชายเข้าได้แล้วก็พวก
ี อื ม
LGBTQ+ เข้าได้หมดเพราะว่ามันเป็นแบบเปิดกว้างเนาะแต่ผู้ชายนะเข้าเนี่ยจะต้องมีเพื่อนสาวเพื่อนเกย์หรือว่าจะเป็นแบบว่า
ค่ะ พาเข้าไป
เพื่อนผู้หญิงพาเข้าไปไม่ใช่ผู้ชายเข้าไปหนวดเคิ้ม 4-5 คนเข้าไปร้านเราก็ไม่ต้อนรับนะเพราะว่าน้องในร้านจะตกใจ
เออใช่ครับ
เพราะส่วนใหญ่เป็นแบบสาวหล่อจนเข้าใจปะเป็นสาวหล่อแล้วก็เป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่บางคนนะคะมาจากแบบว่าเด็กบางคนเรียนปริญญาโท
อ๋อ
แล้วก็มาหาเงินเรียนหนังสือแค่
ค่ะ
ลงแค่ 2-3 เดือนแล้วออกเลยพอได้เงินบางคนมาจากเป็นครูพละบางคนมาจากพ่อแม่เก็บขยะหรือบางคนมาจากพ่อแม่เป็นแบบเป็นมะเร็ง
ค่ะ ก็เปิดโอกาสให้ทุกคนมีโอกาสมีอาชีพก็แล้วกันเนาะอันนี้ก็คือสบายใจเอ๊ะแต่ฉันได้ข่าวว่านอกจากมงนางสาวไทย
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
พุทธศักราชอะไรนะที่ฉันยังไม่เกิด
200โอ้ยยังไม่อาจารย์กล้าพูดเนาะยังไม่เกิด 2530ค่ะตอนนั้นอาจารย์เท่าไหร่คะ4ตอนหนู25 ตอนหนู 2530อาจารย์ก็อายุประมาณ60แล้วเนอะ
2530ตอนนี้เท่าไหร่ มีความสุขเนาะ
สายตาอาจารย์
คุณผู้ชมเจ้าค่ะเอ๊ะดีใจมากที่ทำให้คนแก่ดูเสียหายอะไรอย่างเงี้ยน่ารักอ่ะแต่เธอเพิ่งได้รางวัลความสวยความงามอะไรมาอีกเหรอ
อ๋อได้รางวัลนี่ค่ะของกินรีทองมหาชนล่าสุดนะคะเป็นรางวัลต้องขอบคุณประชาชนทั่วประเทศนะคะกรรมการด้วยนะคะเวทีนั้นคือรางวัลนักแสดงนางงามสาว 2,000 ปี เป็นรางวัลมหาชนก็คือว่า
นางงามสาว 2,000 ปี
นางงามนักแสดงด้วยนักแสดงนางงามสาว 2,000 ปีคืออยู่วงการนานอยู่วงการตั้งอายุ 16 อาจารย์
ค่ะ
เข้าวงการจริงๆก็คือถ่ายแบบถ่ายแฟชั่นมาก่อนอายุ 16 ถ่ายโฆษณาแล้วมาเข้าเต็มตัวจริงอายุ 19 ปัจจุบัน
ตอนได้มงนางสาวไทยอายุเท่าไหร่
19 ค่ะ
19 แล้วก็ทราบมาว่าเป็นการประกวดแบบไม่ตั้งใจจะประกวด
ใช่อาจารย์ก็คือเราต้องแบบเอาเพื่อนไงใช่ไหมเพื่อนเอเป็นคนซ่านะเป็นคนแสบเพื่อนจะเล่นเรียกชื่อเล่นว่าแสบแล้วเสร็จแล้วก็กลุ่มเอใหญ่มากการที่เราจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบจะรู้จักเพื่อนแรกๆค่ะรู้จักกันแต่ละโรงเรียนมาจากโรงเรียนทุกโรงเรียนมารวมกันเอาใจยังไงอะก็ไปทัศนศึกษา
เออ อืม
ไปทัศนศึกษาเสร็จเขาก็ขึ้นว่ามีประกวดนางสาวเชียงใหม่
อืม
ก็ต้องลงประกวดเพราะว่าเพื่อนบอกว่าต้องการเงินอันเนี้ยเอาไว้กินเอาไว้เที่ยวกัน ประกวดเสร็จก็รอบแรกก็ติดแล้วได้เงินค่ารอบแรกมาก็ออกค่ะออกเสร็จแล้วก็ไปต่อที่เชียงรายเงินหมดพอดีเงินหมดเขาประกวดนางสาวถิ่นไทยงามแล้วก็คิดในใจว่าเฮ้ยคำว่าถิ่นไทยงามอ่ะจะต้องเอาเฉพาะภาค
อ่า
เราเป็นเด็กกรุงเทพนั่นคือภาคเหนือถิ่นไทยงามจะต้องมาลำปางเชียงใหม่เชียงรายแพร่พะเยาน่านอะไรก็ว่าไป
อืม แต่ก็ไปประกวดนะครับ
ปีนั้นเป็นปีแรกที่เปิดให้คนทั่วประเทศลงประกวด
เธอก็เลยไปลงที่นั่นด้วย
แต่ก่อนลงทำการบ้านหนักมากเพราะเป็นเด็กชอบอ่านหนังสือก่อนลงจะต้องถามเพื่อนว่าเราไม่ใช่คนจังหวัดเขา
ภาคเหนือ
ไม่ใช่ภาคเหนือไม่ใช่จังหวัดเราอยากรู้ว่าเชียงรายเขามี ส่งออกอะไรเกษตรกรที่นั่นอะทำเกษตรอะไรบ้างทำอะไรที่มาค้าขาย
และในที่สุดได้ไหม
ได้ไงอาจารย์
และในที่สุดพอได้นางสาวถิ่นไทยงามเสร็จก็เป็นไฟบังคับที่ต้องมาลงนางสาวไทย
ถูกต้องค่ะแล้วปีนั้นน่ะได้3ตำแหน่งมาจากถิ่นไทยงามนะคะได้ทั้งขวัญใจช่างภาพได้ทั้งขวัญใจมหาชนแล้วก็ได้นางสาวถิ่นไทยงามพอเราก็ต้องมาลงเพราะมีสัญญาว่าถ้ามันมาลงนางสาวไทยใช่ไหมอาจารย์หนูจะไม่ได้เงินอีกครึ่งหนึ่ง
เออไม่ได้เธอเห็นแก่เงินพอเห็นแก่เงินนะ
ไม่ได้ไม่เงินไม่ได้เรื่องเงิน ไม่ใช่หนูจะเอาเงินไว้เรียนมหาลัยเพราะหนูเรียนหอการค้า
อ๋อขอโทษนะคะเดี๋ยว พูดเร็วเป็นนิดยังไม่ทันอธิบายจบ
หนูเรียนหอการค้า มันแบบเงินมันหน่วยกิตมันแพงไงคะเราก็ต้องแบบตั้งใจเรียนก็เลยอยากเอาเงินตัวเองโดยไม่ต้องขอพ่อแม่ก็เลยมาลงนางสาวไทย
แต่วันนี้อยากจะบอกกับคุณผู้ชมนะ เป็นนางสาวไทยที่มีใบหน้าผิวพรรณเป็นไทยแท้ไม่ได้มีความเป็นลูกครึ่งเลย
เอาไม่มีค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์มากคุณผู้ชมคะวันเก่าๆนะเป็นนางสาวไทยที่เปรี้ยวม
กระโดกกระเดก
ดูไม่เหมือนนางสาวไทยทั่วไปเลยทุกคนก็จะมองว่า
ใช่เป็นครับ
เธอไม่เหมาะนะกระโดกกระเดกไปนะอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอมาถึงสาวๆสมัยนี้เอดู soft ไปเลยเธอรู้สึกยังไงคะกับวิวัฒนาการของสาวไทย
ใช่ soft ไปเลย ก็ต้องเข้าใจนะตอนนี้แบบว่าต่างชาติเข้ามาเยอะนะพวกประเพณีต่างๆจากยุโรปจากอะไรอย่างเงี้ยคนก็มาดูแล้วอย่างโซเชียลมันมาแรงอาจารย์ต้องเข้าใจเลยถ้ามาแต่งมิดชิดเหมือนสมัยก่อนคงตกรอบแรกอะ
ค่ะ เหรอคะ
สมัยนี้ก็ต้องตามแนวของเขาอะค่ะต้อง
แต่เธอคิดไหมว่าความเป็นนางสาวไทยจะต้องสวยแล้วก็งดงามอย่างไทยคือต้องเป็นแบบนุ่งผ้าแล้วก็สบายแล้วก็
สมัยก่อนเป็นนะสมัยก่อนนะคนที่เป็น born to be Miss Thailand อาจารย์รู้ไหมว่าทุกวันนี้ที่ว่าเอ๊ะมากินข้าวกินอาหารกันกับพวกมิสไทยแลนด์ด้วยกันที่ตั้งแต่รุ่นแรกๆไล่มาเลยอะค่ะ
ค่ะ
ทุกคนนั่งตัวตรงเนี่ยนี่ยังติดนิสัยเลยมาอาจารย์ว่าหนูไม่พิงเลยป่ะ
ค่ะ ใช่ใช่โอ้ฉันเป็นนางงามไม่ได้ฉันพิง
หนูติดนั่งอย่างเงี้ย หนูติดนั่งอย่างเงี้ยตลอดเลยค่ะ
อ๋อต้อง
นั่งแบบนี้ตลอดแล้วก็ เขาคุยกันแต่ละคนเขาพูดช้าๆใช่ค่ะตัวเองไปไหนกันมาบ้างคะทำอะไรแล้วก็หัวเราะใช่เขาอย่างนี้เลยแต่เอ๊ะนะหัวเราะ
เหรอคะ
<laughs> ลิ้นไก่ไปข้างนอกเลยอะ
เหรอคะ
จริง ช้ากว่านี้ค่ะ
เหรอคะ
อันนี้ก็ช้าอาจารย์อันนี้ก็ไปแล้ว
ขอโทษนะคะเธอประกวดนางงามเธอนั่นตอนนี้แล้วเธออยู่ๆมาเป็นนางองค์นางเอกเล่นละครเล่นหนังดูเธอมาอยู่ในวงการบันเทิง
ตอนเป็นนางงามคนแรกค่ะเป็นนางสาวไทยคนแรกที่ดำรงตำแหน่งอยู่และได้เป็นดาราได้เป็นนักแสดง
โอ
คน้แรกของวงการบันเทิงเลย
เธอนักแสดงเสร็จแล้วเธอได้เป็นนักร้องด้วยไหมมีอัล
ใช่ใช่
บั้ม
ใช่ค่ะก็คืออย่างนี้
แล้วมีอัลบั้มเป็นของตัวเองเหรอคะ
ก็คือ <laughs> อัลบั้มเลยอาจารย์ก็คือตอนอยู่โรงเรียนอาจารย์ตอนอยู่บดินทร์อย่างเงี้ยตอนอยู่โรงเรียนเก่าอ่ะเราเป็นนักแสดงโรงเรียนอยู่แล้วนักร้องโรงเรียนอยู่แล้วเงี้ยเขาก็คงจะสืบมาว่าร้องเพลงได้เล่นละครได้อะไรเงี้ยถ่ายโฆษณาตั้งแต่เล็กๆแล้วเขาก็เห็นว่าแบบเฮ้ยคง
<laughs> ค่ะ
acting ได้อะไรเงี้ยก็เลยลองมาเล่นอาจารย์เรื่องแรกเล่นกับควายเลยอาจารย์แผลเก่าอาจารย์รู้ไหมว่า
อ่า
เป็นผู้หญิงที่ร่าเริงมากอ่ะคุณผู้ชมลองคิดตามนะเอ๊ะเป็นผู้หญิงที่ร่าเริงมากเป็นผู้หญิงที่หัวเราะทั้งวันเล่นทะลึ่งแสบอะไรเงี้ยมีแต่เพื่อนผู้ชายเพื่อนกระเทยเพื่อนทอมอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีในเรื่องแผลเก่าจะต้องร้องไห้เก่งมากอีเลียมจะต้องแบบเลียมเหลือทนแล้วนั่น
ร้องไห้แล้วเธอร้องได้ไงอ่ะ
ควันนิดเดียวอ๋อไม่ใช่ควัน
ขวัญนิดเดียวไม่ใช
<laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
่อ่ะ
แล้วร้องไม่ได้
เออ
พุ่มกับบอกว่าไปดูควาย ควายที่ขี่อยู่ค่ะมันเป็นควายแม่ลูกอ่อนแล้วก็จะมีลูกเขาอยู่ตรงนู้นเขาก็จะแบบว่า
อ่า
ลูกจะอยู่ในคอกตรงนู้นส่วนแม่ต้องมาเข้าฉากกับเรา อีลูกก็จะเรียกอีแม่ก็หันไปมองลูกอยากไปก็อยากไปแต่ว่าต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่ามีคนแบบคนที่เขาเลี้ยงอ่ะเขาบอกให้อยู่ตรงนี้รอรออะไรเงี้ยน้ำตาไหล
อ่า
ควายอ่ะ อยากเจอลูกน้ำตาไหลพรากสวยงามมาก พอกล้องจับมาที่หน้าจับไปที่ควายควายร้องไห้แต่จับมาที่หน้าอีนางเอกอีนางเอกไม่ร้องไห้เลย ผู้กำกับบอกให้เบรกแล้วมาดูหน้ามอนิเตอร์ว่าเห็นไหมการร้องไห้ควายร้องไห้ดีกว่าหนูอีก
ว้ายตายจริงเหรอ
<laughs> จริงแบบเขาอยากให้ร้องไห้
แล้วหลังจากนั้นเธอก็เลยต้องร้องไห้เลย
แข่งกับควายร้องไห้อย่างกับควายไม่ต้องร้องจริงๆค่ะเพราะว่าดูแบบว่าเข้าใจว่าเราเป็นคนร่าเริงเรายังไม่ได้เรียน acting เยอะหลังจากมาร้องดีมาก
ค่ะ เหรอคะเอ๊ะพอวงการบันเทิงเสร็จฉันถามเธอหน่อยสิวันเวลาผ่านไปหลายสิบปีเธอดูแลตัวเองยังไงเธอศัลยกรรมเธอไปเกาหลีเธอไปผ่าโน่นยกนี่
ไม่ไปเกาหลีแต่ว่าไม่ไปเกาหลีแต่ว่าเอ๊ะทำตรงนี้นิดนึงค่ะทำที่เอเปกทำแค่ตรงนี้เองยกหน้าแค่ตรงนี้อย่างอื่นไม่ได้ทำเลยอย่างอื่นเนี่ยของแท้หมดค่ะทุกอย่างยังแท้ครบหมดเลย
อ่า ทำไมจะต้องรีบพูดแถวนี้ของแท้
ก็คนชอบคิดว่าแบบไปทำอะไรไม่ได้ทำแบบว่าก็มีก็โชว์อาจารย์อิจฉาสิ <laughs> ไม่อยากจะเมา
อืม โอ้เธอมีมาตั้งแต่ประกวดจนถึงเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหม
ใช่พวก
เหรอ
รุ่นเก่าๆอ่ะจะแบบห้ามศัลยกรรมเลยนะอาจารย์หน้าอกของแท้เอวตูดสะโพกจมูกฟัน ตาทุกอย่างของแท้หมดไม่มีศัลยกรรมเลยผิวพรรณก็ไม่มีฉีด
โอ้แต่ผิวเอสวยตอนแรกฉันบอกเป็นนางงามผิวสองสีเหมือนน้ำผึ้งแต่วันนี้นะคะคุณผู้ชมคะอายุอานามเนี่ยไม่ถามค่ะอายุเท่าไหร่
ผิวสองสีจริงค่ะ 58ค่ะบอกได้เลยค่ะ58จะรับเบี้ยคนชราแล้วนะคะ600 บาทจำได้เลยเนี่ยแม่นเลยนะ <laughs> ตากล้องขำจะทำไมยะหล่อน
แต่เขาก็ยังสวยมากเลยนะคะ เธอมีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพยังไง ออกกำลังกายเข้าฟิตเนสวิ่งเธอก็ทำงานเลิกเช้ามืด
ถ้านอนน้อยจะต้องดื่มน้ำเยอะๆทานผักผลไม้เยอะๆค่ะแล้วก็ออกกำลังกายบ้างเดินไปเดินมาแล้วข้อสำคัญต้องไม่ซีเรียสต้องไม่เครียดบอกคุณผู้ชมหลายๆคนเลยค่ะที่แบบมีความทุกข์อยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเอาเอ๊เองก็มีเรื่องส่วนตัวดารามันก็คนมาก็มีเรื่องที่ผ่านมาทุกคนให้กำลังใจเอ๊เยอะมากนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่เป็นกำลังใจเอ๊แล้วก็อย่าไปเครียดนานนะ
เออ เออ
move on เร็วที่สุดถ้าใครมีปัญหาเรื่องความรักนะ move on เร็วที่สุดรักตัวเองเยอะๆ
แต่ฉันมีอะไรอยากจะถามฉันกลัวเธอโกรธอ่ะ
อะไรอาจารย์อีกแล้ว
เธอรู้สึกอะไร
อันเนี้ยชอบนอกสคริปต์ตลอดแล้วจะไม่รู้กี่รายการแล้วเนี่ยอาจารย์อย่าเล่นเมาส์มอยอีกแล้ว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 เนี่ยรู้ความลับไม่ได้เลยค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์อะไร
ไม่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 นอกสคริปต์ไม่นอกไม่ฉันอยาก ฉัน คิดอะไรคิดอะไรไหมว่าทำไมเราประสบความสำเร็จทุกอย่างแต่เรื่องความรักและชีวิตคู่ดูมันไม่
ไม่ success ค่ะ
complete เออคิดไหมอ่ะ
จริง ไม่คิดแล้วเมื่อก่อนคิดเดี๋ยวนี้ไม่คิดแล้วเดี๋ยวนี้ปลงแล้วเพราะว่า
หรอ
มันไม่ใช่ครั้งแรกของเราแรกๆอ่ะตอนที่อกหักครั้งแรกหรือมีปัญหาความรักครั้งแรกอ่ะเครียดมากเลยนะร้องไห้แต่หลังจากนั้นมันโดนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะอาจารย์จะว่ามันก็เลยกลายเป็นกำแพงขึ้นมาป้องกันตัวเองมันก็รู้สึกว่า
เออเป็นภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้น
ใช่ ใช่
แล้วความสุขที่แท้จริงของเอชุติมานายนาคืออะไรอ่ะ
ทำปัจจุบันแล้วก็วันต่อไปต่อไปให้มีความสุขอะค่ะไม่ต้องไปคิดว่าอนาคตจะเป็นไงไม่มีใครรู้อนาคตตัวเองอย่างเอเองนะเมื่อก่อนเคย plan ตัวเองว่าคบคนนี้มา7 8 9 ปีจะต้องอยู่ได้ถึงจนแก่ตายพอ9 ปีไปไม่รอดแล้วไงคนที่เราคิดไว้แบบมันก็หวังไว้เยอะอะค่ะแล้วมันเวลามันไม่ถึงที่ที่เราหวังไว้อะมันก็เจ็บไงดังนั้นอะเอางี้คุณผู้ชมค่ะเอาง่ายๆรักตัวเองเยอะๆแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำพรุ่งนี้ดีที่สุดเพราะไม่มีใครรู้ว่าชีวิตเราจะอยู่ได้ถึงวันไหนบ้างอนาคตจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้หรอกค่ะแต่ทำทุกวันให้ดีแล้วก็เก็บตังค์เยอะๆแล้วก็อยู่กับครอบครัวเราให้มากที่สุด
ค่ะ ก็พอคิดอย่างนี้ค่ะก็ไม่ต้องมีสามีหรอกค่ะ
จริง ก็ไม่ต้องมีไงทุกวันนี้ก็ไม่มีไงไม่มีแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะไม่มีหรอกค่ะคิดได้ขนาดนี้เก่งขนาดนี้ไม่มีใครเอาหรอกค่ะ
เอามีคนชอบนะอาจารย์ทำเป็นพูดไปว่าไม่มีคนเอาคนเขาอยากเอาแต่ไม่ให้เอา
อ้า อ้า
ไม่อยากจะคุยอายุขนาดนี้ก็ดูสิฮะก็ยังแซ่บอยู่นะฮะจะบอกให้ อาจารย์ทำอะไรคะน่ะ
<laughs> เอมันเป็นธรรมเนียมของรายการนะอันนี้คือจานใบใหม่เอี่ยมอ่อง
ค่ะ อ่าฮะ
อยากให้เอเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใส่ผงกะหรี่อร่อยไหมเซ็นชื่อเออยากจะเก็บจานนี้ไว้เป็นที่ระลึกเพราะเวลาหยิบจานมาอุ๊ยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็คิดถึงเอคิดถึงสูตรนี้
จะบอก จะบอกว่ารายการนี้เป็นรายการที่เลียวมากนะ <laughs> ใครที่แบบมารับเชิญมารายการสนุกมากนะจะบอกว่าเป็นกันเองมากแล้วก็ไม่มีสคริปต์ค่ะ
แล้วก็ถามตลอดเลยนะคะจะต้องทำอะไรต่อทำอะไรต่อแขกที่มาระแวงระแวง
เอาก็จริงๆอาจารย์ชอบนอกสคริปต์อ่ะเราก็เลยอยากรู้ทำอะไรต่อทำอะไรต่อแล้วนี่ไม่ใช่แค่อาจารย์นะทีมงานก็ไม่บอกว่ะ
อาเซนชื่อ
บอกเลย ค่ะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ผงกะหรี่บายชุติมาอร่อยมากๆค่ะอันนี้ลายเซ็นหนูนี่เซ็นตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆฮะ
ก็เหรอคะ
แลบลิ้นคือเป็นคนสนุกนะคะ
ค่ะค่ะ
ให้บอกกลัวลืมนะคะมิสแลนด์1987ก็คือนางสาวไทย2530นะไม่ใช่2530นะอาจารย์ไม่สับสูนนะ
ค่ะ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 ก็พูดเอง ขอต้อนรับคุณเอชุติมานะคะเป็นสมาชิกยิ่งสุขสโมสรค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีฟรุตตามิน่า golden fruit cake ออกรสเปรี้ยวเปสมีซอสเปรี้ยวๆด้วยให้กับคุณเอชุติมานะคะขอบคุณค่ะ
มาถึงที่ให้แค่กล่องเดียว
ทำไม่ทันค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราย้อนหลังแบบ
<laughs>
uncut ได้ทางโซเชียลมีเดียนะใช้ชื่อว่ายิ่งศักดิ์ฟู้ดทุกช่องทางนะคะแต่ถ้าเป็น YouTube เราก็ยิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวีแขกรับเชิญของเราสัปดาห์หน้าจะเป็นกับคุณผู้ชมต้องติดตามนะคะทุกวันศุกร์เที่ยง 40 นาทีทางช่อง 7 HD นะคะวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์และคุณเอลาคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย กินต่อไม่รอแล้วค่ะ
เนี่ยเมนูวันนี้นะคะข้าวเนี่ยอุตส่าห์หุงล่วงหน้าเก็บไว้ในตู้เย็นตั้ง2 อาทิตย์
2 อาทิตย์เลยเหรอ
เธอเล่นละครเล่นซีรีส์เล่นอะไรเล่นไปหมดเลยเหรอ
เล่นละคร บางทีเขาให้หนูไปเป็นแม่หนูขอเล่นเป็นแรดดีกว่า
แต่ฉันเนี่ยมีแต่คนเขาให้เล่นเป็นวัยรุ่นฉันบอกว่าฉันไม่ได้ฉันอายุเยอะก็ไม่รับเหมือนกัน
อุ๊ย
<laughs>